มีอะไรจะบอกผมไหม ผมแจ้งตำรวจมาจับพี่เลยก็ได้นะ แต่ผมจะให้โอกาสพี่ ทำไปทำไมวะ ไม่ตอบใช่ไหม
นี่ไม่รู้จริงๆเหรอ
รู้เรื่อง
ว่าพ่อแม่เกรซอะทำคนอื่นชิบหาย แล้วก็ทำพ่อแม่พี่ตายอะ
ฮะ
แนนอยู่ไหน
แน่นคือใคร
คนที่พี่ชายเกรซจับตัวไปอยู่ไหน
นี่พูดเรื่องอะไรอยู่เนี่ย
ไม่จะแจ้งตำรวจก็แจ้งไป ถ้าไม่บอกว่าแนนอยู่ไหนมึงไปให้พ้นหน้ากูเลย